สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาอัปเดต หญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ ลงไปในคลิปที่แล้วเนาะประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ นี่อายุประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ครบ1 เดือนครับผม วันนี้ก็พามาดูว่าการเจริญเติบโตจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ กำลังโตเลยนะครับผม เดือนหนึ่งแล้ว ช่วงนี้ก็ฝนตกก็ไม่ได้รดน้ำนะครับ ดูรอบๆนะครับ อายุเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็น มีหญ้าอย่างอื่นขึ้นมาหน่อยเนาะเพราะว่าตอนคาดเราไม่ได้คาดสวยเท่าไหร่ นี่ครับตกนี่ครับมีน้ำขังด้วย ครับผมนี่ นู่นนะครับ ถึงนู่นเลยนะครับผมไกลๆนู่น พื้นที่ก็ประมาณ เกือบ3 ไร่นะครับ ตรงนี้2 ไร่กว่า ก็ทำเป็นคันนาเนาะเหมือน ตามคลิปที่แล้วครับ ที่ว่าขับรถไถเหยียบคลิปที่แล้วผมก็เนี่ยครับขับเหยียบตรงนี้เนาะ แถวนี้เนี่ย แปลงใหญ่ตรงนี้ ครับทำเป็นล็อกเป็นล็อกเหมือนทุ่งนานะครับ นี่ครับแปลงที่ขับรถเหยียบ ก็ขึ้นหนาอยู่นะครับ ขึ้นเต็มเลย เนี่ยครับก็ ประมาณนี้ครับนี่กำลัง เลื้อยออกมาเลย นี่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งเดี๋ยว ว่าจะซื้อปุ๋ยมาใส่อีกสักรอบหนึ่ง ครับ ตรงนี้ก็จะมาน้ำขังหน่อยเนาะ พาไปดูนะครับ แล้วผมมี อีกนู่นนะครับ ทางนู้นไกลๆนู่นมันจะเป็นที่ว่าปลูก ไม่ได้ใช้น้ำนะครับ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่า มันไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้ก็เลยมา เปลี่ยนรูปแบบการทำใหม่เนาะ ทำเป็นแบบ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็ จะทำแบบนั้นแหละครับ ต้องเห็นภาพถึงจะดูได้ ถึงจะคิดออกนะครับ นี่อันนี้ผมไถ ไอ้ตรงไม่สวยเนี่ยครับ ผมไถ ปลูกนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ อันนี้หมดโหหมดท่อนพันธุ์เยอะมาก เพราะว่ามัน คิดว่าจะต้องใส่หนาๆนะครับ เพื่อจะให้มันรอด แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้ครับ เนี่ยมันมีหญ้าอื่นขึ้นเต็มเลยมันก็ ไม่ได้ครับ ผมลองดูแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันไม่สวยครับ นี่ก็เลย พอดีว่าตรงนี้มันเหลือเยอะหน่อยก็เลยเว้นไว้ เสียดายมัน ก็นี่ก็เหมือนเดิมครับหญ้าอย่างอื่นขึ้นเต็มเลย เดี๋ยว ก็ต้องปล่อยครับ มันจะใช้เวลานานครับ มัน ก็จะสวยของมันอยู่หรอก แต่ว่ามันใช้เวลาหน่อยเสียเวลา นี่ปีหนึ่งแล้วได้แค่นี้ อันนี้เดือนเดียว เนี่ยครับเดือนเดียวก็ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มันจะแฉะมากน้ำมันจะขังนะครับ ตรงบริเวณนี้เนาะน้ำมันขัง มันก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เนี่ยครับนู่นถึงนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยนะครับ เดินไปดู ตรงที่ขับรถ เหยียบเนี่ยครับ แถวนี้จะขับรถเหยียบหมดเลยนะครับ ผมขับรถอีแต๊กเหยียบเนาะ แล้วก็จะมีตรงที่ว่าไม่ได้ขับรถเหยียบนะครับ ไม่ได้ขับรถเหยียบนู่นทางนู้นนะครับ อันนั้นใช้ คนเหยียบเอานะครับ แม่แกลองเหยียบดูก็ โอเคนะครับ ผมว่าขึ้นดีก็ เนี่ยครับ อันนี้หนามากเลยแถวนี้ เดือนหนึ่งแล้ว ปีหนึ่งไม่ได้เรื่องเลยปลูก โอ้โหไม่ไหวครับ <laughs> ปลูกแห้งเนี่ยปีที่แล้วฝนไม่ตกด้วยก็ แย่เลยเนี่ยครับ ปีนี้ก็ สบายเลย สวย อันนี้ทานตะวันปลูกไว้ตามคันนา เนี่ยครับ ไปดูตรงที่ ว่าใช้คนเหยียบเอานะครับ แต่ว่าพื้นที่มันกว้างเนาะผมก็ไม่ไหวครับ ใช้คนเหยียบ เพราะว่าปลูกกันแค่3คน แม่แล้วก็พ่อแล้วก็ผมนะครับไหนจะตัดด้วย ไถด้วยคาดด้วยเนาะมัน ใช้เวลา นี่ครับ ตรงนี้ ตรงไหนเนาะนี่ครับ แปลงนี้ จะใช้เหยียบเอา มันก็จะหนาหน่อย สูงครับ มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย สูงเร็ว แต่มันก็สูสีกันนะครับ ผมว่า ก็ถ้าเราปลูกเยอะก็ สะดวกเราเนาะขับรถเหยียบมันก็ง่ายกว่าเร็วกว่าด้วย เนี่ยครับ นี่ก็ท่อน้ำที่ต่อขึ้นมารถนะครับ ก็ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์นะครับ เปิดใส่เป็นล็อกเป็นล็อกไปเลย ก็ เดือนละครั้งนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ รด นะครับ ก็ใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ สูบขึ้นมานู่น ระยะทางไกลมากครับ100 กว่าเมตรละ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะฝนตกละ เก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง เนาะเนี่ยครับ ก็อายุเดือนหนึ่งครับ ได้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตรงที่ปลูกแห้งนะครับ ปลูกแห้งนี่คือไม่ได้ใส่น้ำเลย ก็คือไถแล้วก็ เอามาโรยแล้วก็ คาด กบเลยนะครับ มันก็ เดี๋ยวไปดู ตรงนี้คือใส่ท่อนพันธุ์น้อยนะมันเลยกระปิดกระปอย นี่ตรงนี้ปลูกแห้งนะครับ มัน พอดีว่ามันสูงเนาะน้ำมันเลยไม่ถึง น้ำผมไหลถึงนู่นพอดีท่อมันไม่ถึงตรงนี้เนาะ เนี่ยครับปลูกแห้งก็จะประมาณนี้ มันก็รอดอยู่นะครับ แต่ว่ามันเนี่ยครับ กระปิดกระปอยมาก เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับที่พ่อแกปลูก พ่อแกอยากรู้แกไม่เชื่อไงปีที่แล้วที่ผมทำ แกว่าแกจะลองดูดิมันอาจจะเป็นเพราะฝนไม่ตกหรือเปล่า แต่ว่าปลูกมาก็โดนฝนเรื่อยๆนะครับนี่ก็เพิ่งรด2รอบเองนะครับ เดือนหนึ่งก็ ช่วงแรกๆจะต้องรดน้ำบ่อยหน่อยเนี่ยครับ เห็นไหมมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ น้อยมากครับมันรอดอยู่ครับแต่มันน้อย เนี่ยครับ มัน กระปิดกระปอยนะครับ มันออกไม่ทันด้วย มัน ออกน้อยครับก็โรยหนาเหมือนกันนะโปรยหนาเหมือนกันแต่ว่ามัน ยังว่าอะไรมันแห้งเนาะมัน หญ้าพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ ชอบน้ำหน่อยช่วงแรกกันนะแต่ว่าพอมันโตแล้ว มันก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าที่บ้านผมก็ ที่ปลูกไว้ทำพันธุ์ที่บ้านก็มันก็ จะ ที่มันก็ไม่มีน้ำอะครับแต่ว่า มันก็ยังอยู่ได้เพราะว่ามันโตแล้วที่นู่นมันรากมันแข็งแรงแล้ว เนี่ยครับ บริเวณนู้นนะครับไปถึงนู่นเลย ล้อมรั้วไปหมดแล้วครับนู่นไกลๆนู่น นะครับเมฆครึ้มฝนจะมาอีกแล้ว แล้วก็จะมีแปลงเป็นแปลงไอ้ หญ้าหวานนะครับอีกแปลงหนึ่งอันนั้นปลูก ได้ 2-3 เดือนแล้ว เกือบจะขยายพันธุ์ต่อได้แล้วนี่ครับ น้ำก็จะสูบมาจากนู่นนะครับมาแล้วก็ ทำเป็นร่องน้ำมาเพราะว่าท่อหมดพอดีว่า ไม่มีเวลาไปซื้อครับพอดีไม่ค่อยได้อยู่ ก็ทำไว้ปลูก เดี๋ยวจะใช้รถตัดเอานะครับตอนนี้ ยังหา รถตัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะต้องดัดแปลงรถไถเดินตามเนี่ยแหละเพราะว่า ถ้าตัด แบบยังไง ตัดไอ้เครื่องสะพายเนี่ยคงไม่ไหวครับพ่อก็แก่แล้ว สงสาร มันจะเหนื่อย เอาแบบ ง่ายๆดีกว่าใส่รถนะมันจะง่ายกว่ามัน ลองแปลงหนึ่งก็ รอบเดียว2รอบก็หมดแล้วนี่ นี่ครับกำลังสวยเลยนะครับผม เดี๋ยว รอดูประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ให้ได้อายุประมาณอีก อายุประมาณ2 เดือนเนาะเดี๋ยวผมจะมา ลงคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ต้นมันยังตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะล้ม มันก็จะเลื้อยเป็นเถาไปเลย นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ครับเดี๋ยวไงก็รอติดตาม เดือนที่2นะครับตอนนี้ผ่านไป1 เดือนแล้วครับสวัสดีครับ